สวัสดีครับทุกท่านยามค่ำครับ มาส่งทุกๆท่านเข้านอนคืนนี้ขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางออกต่างจังหวัด หรือกำลังขับรถจากต่างจังหวัดเข้ากรุงเทพมหานครนะครับ ขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ผมจะพาทุกๆท่านมาชมพระสมเด็จบางขุนพรหมพิมพ์ใหญ่กุเก่า เราก็จะมาดูสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ ทุกคลิปผมจะย้ำเสมอต่างคนต่างมุมมองต่างความคิดนะครับ อยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube คิดวิเคราะห์และแยกแยะตามนะครับ ผมออกมาให้แนวทางเกี่ยวกับสภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระ ให้องค์พระและหลักธรรมชาติบนพื้นผิวพระเป็นองค์ตัดสินนะครับ มองตรงๆโดยรวมลงไปนะครับ สภาพพื้นผิวพระด้านหน้านี่จะเปิดออกนะครับ สันนิษฐานเจ้าของเก่าน่าจะทำการล้างขัดเอาคราบขี้กุออกนะครับ เราจะสังเกตเห็นคราบขี้กุเทาๆแดงๆนี่โรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ส่วนพื้นผิวพระส่วนใหญ่นี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อ ส่วนเนื้อหาวนะนะครับ จะออกขาวจะแกร่งนะครับ จะเนอะ จะหนึกจะนุ่มนวลตานะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นความหนึกความนุ่มของพื้นผิวพระนะครับ ส่วนเม็ดมวลสารนี่เราจะสังเกตเห็นเม็ดอิฐแดงนะครับ เหนือหัวไหล่ขึ้นไปด้านขวามือนะครับ เม็ดเคืองๆนะครับ ส่วนเม็ดมวลสารอิฐดำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระ พิมพ์ทรงองค์พระนี่ยังพอคมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับ เส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ส่วนองค์พระนะครับ ถ้ามองตรงๆนะครับ ลักษณะจะโยหรือจะหันหน้าไปทางด้านขวามือของผมนะครับ มองได้ง่ายเลยนะครับ พระเกศนี่จะเป็นเกศปีเรียวยาวจรดซุ้ม พระพักตร์นี่มองดีๆนะครับ จะเป็นพระพักตร์รูปไข่ ลำคอนี่จะเป็นป้องยาวลงมาเลยนะครับ สังเกตดีๆนะครับ หัวไหล่ทั้งสองข้างนี่จะตั้งฉาก ส่วนหน้าอกนี่เป็นอกกระบอกนะครับ การทิ้งตัวของลำแขนลักษณะจะจะขอดเข้าหาหน้าอกนะครับ จะแคบนะครับ สังเกตเห็นนะครับ การทิ้งตัวนี่จะทิ้งลงมาตรงๆ แล้วก็จะหักข้อศอกนะครับ เราจะสังเกตเห็นเส้นจีวรที่ข้อศอกนี่พาดมาที่หัวเข่า ส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับตะแคงดูนี่คราบขี้กรุแดงๆนี่ฝังตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลยนะครับ ด้านข้างสังเกตเห็นร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกคราบขี้กุนี่ฝังตัวแน่นเลยนะครับส่วนด้านหลังนี่พื้นผิวพระเปิดออกนะครับตะแคงดูเราจะสังเกตเห็นนะครับสภาพพื้นผิวพระนี่ก็จะยู่จะยับจะย่นคราบขี้กรุนะครับฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมนะครับด้านหลังนี่เนื้อหาวันนะจะออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับด้านข้างนี่ด้านเช่นเดียวกันนะครับร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระรอยแตกรอยแยกเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กุนี้ฝังตัวแน่นอยู่ในรอยแยกรอยแตกเลยนะครับอยู่ในหลุมเลยนะครับสังเกตดูง่ายๆนะครับเม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันนะครับเม็ดเล็กๆเขื่องๆนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นพิมพ์ทรงองค์พระนะครับถ้าตะแคงดูนี่คมสันลึกเด่นชัดเจนนะครับด้านบนก็เช่นเดียวกันนะครับสังเกตเห็นคราบขี้กุนะครับฝังตัวแน่นกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหน้าเนื้อหาวันนะนี่จะออกขาวจะแกร่งจะเนอะจะนุ่มนวลตานะครับด้านล่าง ร่องรอยการยุบตัวบนพื้นผิวพระนะครับรอยแตกรอยแยกต่างๆนะครับ เราก็ จะมาดูสภาพ ความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระกันแบบคร่าวๆนะครับ เราจะสังเกตเห็นนะครับ สภาพความเป็นจริงจากองค์พระและพื้นผิวพระนะครับ พื้นผิวพระส่วนใหญ่นี่ก็จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อนะครับคราบขี้กรุแดงๆนะครับฝังตัวแน่นโรยตัวบางๆกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตเห็นเม็ดมวลสารกากดำนะครับโรยตัวกระแจกกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเช่นเดียวกันนะครับเนื้อหาก็จะออกขาวอมเหลืองนิดๆนะครับจะแกร่ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตาสังเกตเห็นก้อนอิฐแดงนะครับเจ้าของเก่านี่ล้างเปิดสภาพพื้นผิวสังเกตเห็นได้ชัดนะครับเนื้อหาก็จะแกร่งจะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนะครับผมไล่เก็บรายละเอียดนะครับส่วนฐานทั้งสามชั้นนี่ คมสันเด่นลึกชัดเจนนะครับเส้นซุ้มครอบแก้วนี่ก็จะเรียวบางอ่อนช้อยสวยงาม ทางช่องเบญจวรรณเราต้องกราบขอบพระคุณนะครับผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube ส่วนไหนก็ดีนะครับไม่ว่าจะเป็นการอธิบายถูกบ้างผิดบ้างนะครับหรือจะเป็นการลงกล้องนะครับชัดบ้างเบลอบ้างนี่ผมต้องกราบขออภัยนะครับผมพยายามเรียนรู้และพัฒนาให้ดีขึ้นนะครับสังเกตเห็นฐานทั้งสามชั้นนะครับคมสันลึกเด่นชัดเจน หน้าอกนี่น่าจะเป็นอกกระบอกนะครับการทิ้งตัวของลำแขนนี่ก็จะทิ้งลงมาตรงๆแล้วก็จะหักข้อศอกนะครับ วงแขนนี่ก็จะขอดเข้าหาลำตัวหรือหน้าอกนะครับลำคอนี่ก็จะเป็นปล้อง สังเกตหมุนหัวไหล่นะครับจะตั้งฉากกันนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราอยากให้ผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube นะครับ ลองไปศึกษาให้ดีๆก่อนนะครับ มีกลุ่มมีเพจใน Facebook มีครูบาอาจารย์เก่งๆหลายๆท่านนะครับออกมาให้แนวทางนี้ไม่แตกต่างกับผมเลยเลยนะครับหรือบางท่านนี่อาจจะออกมาให้แนวทางดีกว่าผมด้วยซ้ำนะครับโลกโซเชียลของเราเปิดกว้างแล้วนะครับ เห็นนะครับสภาพพื้นผิวด้านหลังนี่จะยู่จะยับจะย่นเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุนี่บางๆโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหลังนะครับมวลสารอิฐดำนี่โรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิวสังเกตถึงคราบขี้กรุนะครับลักษณะจะเป็นผดเป็นเม็ดคล้ายๆหนังปลากระเบนนะครับเจ้าของเก่าล้างเปิดสภาพพื้นผิวพระออกนะครับเกตถึงคราบขี้กรุนะครับฝังตัวอยู่ในหลุมเลยนะครับเนื้อหานี่ก็จะแกร่ง จะเหนอะจะหนึกจะนุ่มนวลตา ด้านข้างด้านนะครับสังเกตเห็นนะครับ รอยแตกลานรอยยุบเป็นหลุมเป็นบ่อเม็ดมวลสารโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ขององค์พระด้านข้างนะครับ ด้านหน้า เม็ดมวลสารนี่ก้อนเคืองๆเลยนะครับพื้นผิวพระด้านหน้าส่วนใหญ่นี่จะเป็นหลุมเป็นบ่อคราบขี้กรุฝังตัวแน่นบางๆนะครับ กระจายกระจายทั่วพื้นผิวขององค์พระด้านหน้าเลย เก็บนะครับผมไล่เก็บ รายละเอียดแบบช้าๆนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณเช่นเดียวกันนะครับ มีผู้ใหญ่หลายๆท่านโทรเข้ามาพูดคุยสอบถาม หรือจะเป็นการแลกเปลี่ยนความรู้แนะนำแนวทางในการลงกล้องให้ผมนะครับ ทางช่องเบญจวรรณเราเป็นช่องเล็กๆนะครับ เพิ่งจะออกมาให้แนวทางนี่ประมาณได้ปีกว่าๆนะครับ พระบางองค์นะครับบางท่านอาจจะมองเป็นพระเก๊ หรือจะเป็นพระวัดอื่นหรือจะเป็นพระใหม่ เอาตามที่ท่านคิดวิเคราะห์แยกแยะนะครับผมแค่ออกมาให้แนวทางนะครับ ต้องกราบขอบพระคุณนะครับทุกคอมเมนต์ เช่นเดียวกันนะครับทางช่องทาง YouTube นะครับผมมีเวลาว่างผมก็จะเข้าไปตอบให้นะครับ คราบขี้กรุนี่ฝังตัวแน่นอยู่ในหลืบอยู่ในร่องอยู่ในหลุมเลยนะครับ ด้านบน เห็นนะครับคราบขี้กรุฝังตัวแน่นเลยนะครับ ด้านบน เม็ดมวลสารก็เช่นเดียวกันโรยตัวกระจายกระจายทั่วพื้นผิว ด้านหน้า โอเคนะครับ เรามาว่ากันแบบคร่าวๆยามค่ำนะครับขอให้เพื่อนๆจาก Facebook ตลอดจนผู้เยี่ยมชมและผู้ติดตามทางช่องทาง YouTube มีความสุขยามค่ำกับครอบครัวที่บ้าน ส่วนท่านใดกำลังเดินทางนะครับขอให้ทุกๆท่านเดินทางถึงที่หมายโดยสวัสดิภาพทุกๆท่านนะครับ ค่ำคืนนี้ฝันดีราตรีสวัสดิ์ครับทุกๆท่าน